ชาวเน็ตถกกันให้แซ่ดเครดิตเพลงใหม่ LISA ท่ามกลางข่าวโยงรักเฟรเดริค อาร์โนลต์ เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดของ LISA ที่หลายคนจับตาว่าอาจเกี่ยวข้องกับข่าวลือความสัมพันธ์ของเธอกับเฟรเดริค อาร์โนลต์ทายาทแห่งอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ หลังจากเพลงนี้ถูกปล่อยออกมา ไม่ใช่แค่ความหวานซึ้งในเนื้อเพลงเท่านั้นที่ถูกวิจารณ์ แต่ประเด็นเครดิตคนเขียนเพลงกลับกลายเป็นประเด็นที่ร้อนที่สุดที่ทุกคนแห่เข้ามาสนใจ เพราะล่าสุดในแพลตฟอร์มออนไลน์ Reddit แฟนๆ หลายคนสะดุดตากับข้อเท็จจริงที่ว่า LISA ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนเพลงหรือแต่งเพลงนี้ด้วยตัวเอง ทั้งที่เนื้อเพลงนี้ดูเหมือนจะสะท้อนถึงความรักกับหนุ่มสุดฮอตเฟรเดริค อาร์โนลต์และยิ่งไปกว่านั้น บางคนถึงกับโล่งอกและแอบดีใจที่ LISA ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนเพลง เพราะเนื้อหาดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกใจแฟนบางกลุ่ม แฟนคลับคนหนึ่งถึงกับแสดงความเห็นว่า ใจชื้นขึ้นมาหน่อยที่ LISA ไม่ได้เขียนเพลงนี้เอง เพราะถ้าเธอเขียนเองจริงๆ ฉันคงรู้สึกแย่ไปกว่านี้ ส่วนอีกมุมหนึ่งก็ยังมีกระแสที่ว่าเพลงนี้ไม่น่าจะแรงพอเทียบกับผลงานอื่นๆของเธอ โดยความสัมพันธ์ของ LISA และเฟรเดริค อาร์โนลต์ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป เพราะแม้จะมีข่าวลือเกี่ยวกับพวกเขามาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่าย